สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำให้ชมกับ Honda Accord นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นโฉมปลาวาฬนะคะทุกท่านเกียร์ออโต้ค่ะ Honda Accord คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.2E โฉมปลาวาฬปี 05 เกียร์ออโต้มาในราคาตัดนะคะ 89,000 บาท ราคานี้คือราคาตัดเงินสดค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ติดแบ็คลิสต์วางเงินดาวน์ 45,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะคะจำนวน 24 เดือน ส่วนท่านที่เครดิตดีนะคะ วางเงินดาวน์ 15,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ 3,000 กว่าบาท จำนวน 24 เดือนค่ะ เครื่องยนต์ 2.0 ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้ เกียร์ออโต้เข้าครบเข้าปกตินะคะ ภายในสวยหรูดูดีมีระดับค่ะตามนี้เลยค่ะทุกท่าน น้ำมันล้วนนะคะ เคยแก๊สแต่แจ้งยกเลิกไปเรียบร้อยค่ะ แอร์เย็นมีแอร์แบ็ก2ลูก มีดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรกเป็น ABS นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ภาษีพรบไม่ขาด เอกสารครบ ภายในสวยสะอาด ภาษี 67 นะคะ สีสันตามอายุการใช้งานค่ะ มีริ้วรอยร่องรอยตามอายุเลยนะคะ 89,000 บาทเงินสด สดได้ผ่อนได้ รถบ้านสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ สนใจติดต่อไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ค่ะ อยู่แถวบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เบอร์ติดต่อผู้ขายช่องทางการติดต่อผู้ขาย เราพร้อมกับรายละเอียดของรถนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เลย ท่านใดสนใจติดต่อทักเข้าไปได้โดยตรงนะคะ สามารถติดต่อเจรจานัดหมายวันเวลากันได้เลยค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ